รีบโอนมาตอนนี้เลย
ไม่มีเงินโอนนะจะเอาที่ไหนมาโอนอ่ะ
อ้าวแล้วบอกหาตังค์ได้กี่บาท
แล้วพี่มาเฝ้าอย่างเงี้ยหนู
บอกให้กี่วันแล้ว
แล้วพี่มาเฝ้าอย่างงี้หนูจะทำงานได้ยังไงอ่ะ
เล่าอะไรอ่ะเกรงใจกันมากดิเฮ้ย
พี่ ไม่ให้หนูทำงานเหรอพี่มาเฝ้าอย่างเงี้ย
เอาไอ้เหี้ยเขาไม่เอาตังค์มาบ้าคุยอะไร รีบออกมา
เขาให้ตังค์พี่ไปลงทุนพี่ แล้วเขามาตามเนี่ยพี่เกรงใจเขาบ้างไหม
หนูก็มี600
แล้วก็ยังไง
ก็เดี๋ยวเอาไว้ก่อน
แล้วขอยอ้วนยังไง
เอาไว้ก่อน
แล้วค้างกี่บาท
เร็วเร็ว
วาง จุดวาง
เอ็มจีเอ็มจีจี้เงินจี้เงิน ครับจี้เงินจี้เงิน
แกมึงหยิบแล้วเมื่อกี้
ไม่ผมผิด ที่
เรียนหมดแล้ว
มีกล้อง
ที่วางที่มันวางไว้ที่ แล้ว